สวัสดีครับ มาพบกันใน episode ที่ เก้า ตอนที่ สอง กันนะครับผม ลัคนาพิจิกนะครับ สิบเจ็ด กันยาจนถึงประมาณ สิบแปด ตุลา เจ้าหญิงซูซูกิ อืม ง่ายดีเนาะ <laughs> ขี่ได้ ขี่ได้ ใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ เจ้าหญิงซูซูกิ ลัคนาราศีพิจิก เรื่องของเรื่องเนี่ยนะ ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย เขาบอกว่าเจ้าหญิงซูซูกิเนี่ย เกิดมาพร้อมกับ น้องของ เกิดมาเนี่ย เป็นคนสุดท้าย มีพี่สาวสองคน อืม ตาม เอ็ม วี เลย พี่สาวสองคนเนี่ย เป็นลูกคนละแม่กัน อืม แต่ซูซูกิเนี่ย นิสัยไม่ดี อืม นั่นแหละ ตื่นมา เอ็ม วี เลย นอนในโรงก่อนเลย อืม เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ว่าทำไมซูซูกิถึงนอนในโรงตั้งแต่ เอ็ม วี เราเข้ามานะครับ ซูซูกิลัคนาราศีพิจิกนะครับ สิบเจ็ด ตุลา สิบเจ็ด กันยาจนถึงประมาณ สิบแปด ตุลานะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าลัคนาราศีพิจิก จะเป็นอย่างไรบ้าง ดวงในเดือนนี้นะครับ อ่ะ ยังไม่ได้ลบนะครับ กระดาน <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราจะแบ่งค่าใครอยากมีความอยาก ดูเพจนี้ให้มีความรู้นะครับ ดูใน ดูทุกลัคนาก็ดี ลัคนาแรกนี้จะจัดเต็มนะครับ อ่า เพราะว่าเริ่มปุ๊บไม่รู้พูดอะไรก็ใส่แหลกเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้นะเดือนนี้มันจะมีการย้ายของดาวแค่สี่ช่วงเท่านั้นเป็นสี่เฟสนะครับ เพราะว่าเดือนที่แล้วย้ายไป เจ็ดแปด เฟส เยอะละ ไอ้ดาวที่เหลือเนี่ยมันก็เลย ซ้ำๆอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะนั้นมันก็จะมีดาวที่น่าน่าสนใจก็คือตัวนี้ครับ ดาวพฤหัสครับ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยดาวพฤหัสเองเนี่ยจะต้องอยู่ในเรือนของราศีเมถุนเนี่ยหนึ่งปีเต็ม แต่ปรากฏว่ามันมีการเดินที่วิปริตขึ้นมานะครับ เหมือนกับดาวเสาร์ที่เดือนที่แล้วเนี่ยดาวเสาร์ก็ควรจะอยู่ตรงนี้ สองปีครึ่งนะครับ แต่เขามีการวิปริตดาวเสาร์เลยย้ายลงมาอยู่ตรงนี้จนถึง สิบสาม กันกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ ดาวพฤหัสเองก็มีความวิปริตคือไม่อยู่ในราศีเมถุนก็ย้ายลงมาราศีกรกฎนะครับ ประมาณสองเดือน สองเดือนนะครับ ก็คือช่วงของ สอง ตุลาจนถึงประมาณ ยี่สิบสาม ธันวา แล้วก็ย้ายกลับไปที่เมถุนเหมือนเดิมนะครับ เราเลยแบ่งช่วงนี้ออกมาเป็นสองเฟสใหญ่ด้วยกัน ตามนวางของดาวนะครับ ตามนวางของดาวนะครับ ทีนี้มาดูในเฟสการไล่ไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เองเนี่ยย้ายเข้ามา สิบเจ็ด กันยาจนถึงประมาณ สิบแปด ตุลาไม่มีตำแหน่งใดๆ ย้ายเข้าลาภะลาภผล เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกต้องได้ลาภในเรื่องของการงานนะครับ คุณต้องได้ลาภในเรื่องของการงาน ได้ตำแหน่งไหม ได้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานไหม อืม นะ ถามว่า ดาวมันไม่มีตำแหน่งเหมือนคราวที่แล้วเนาะ ใช่ป่ะคราวที่แล้วเราฮือฮากันเรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่งทีนี้ถ้าถามว่าคนลัคนาราศีพิจิกเองดาวอาทิตย์ย้ายเข้าลาภะเปลี่ยนแปลงงานได้ไหมได้เพราะอะไรเพราะสี่ก็คือการทำสัญญาข้อตกลงก็อยู่ตรงนี้หนึ่งสี่คือการทำสัญญาข้อตกลงหนึ่งคือเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบสี่คือเรื่องของการเจรจาการค้าขาย iPhone สิบเจ็ด Pro Max <laughs> กูอยากได้ <laughs> อะไรอย่างงี้ป่ะอ่าเพราะฉะนั้นหนึ่งสี่คือการทำสัญญาข้อตกลงนะครับเพราะฉะนั้นการทำสัญญาข้อตกลงอยู่ในเรือนนี้จนถึงวันที่สิบแปดตุลาใช่หรือเปล่าอาจจะอยู่แค่ยี่สิบแปดกันยาเท่านั้นเพราะเดี๋ยวดาวพุธจะย้ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำสัญญาข้อตกลงต้องทำก่อนดาวพุธย้ายนะเพราะพุธจะย้ายวันที่ยี่สิบแปดกันยาจนถึงประมาณยี่สิบแปดตุลาแล้วย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนอะไรครับอยู่ในเรือนของวินาศนะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธจะเสียหายนะครับการเจรจาการค้าขายการสื่อสารอาจจะเสียหายหรือว่าได้การเจรจาจากที่ไกลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำสัญญาข้อตกลงก็ต้องเป็นหนึ่งสี่ที่อยู่ระหว่างในช่วงของสิบแปดกันยาจนถึงสิบเจ็ดกันยาจนถึงประมาณยี่สิบแปดกันยาเท่านั้นนะครับก็เป็นช่วงแรกนะครับก็ย้ายงานได้ไหมอืม ย้ายงานได้ไหมดูอะไรครับดูหนึ่งห้าเจ็ดดูว่าหนึ่งห้าเจ็ดมันอยู่ในเรือนที่ดีไหมนะครับดูหนึ่งดูห้าดูเจ็ดนะครับว่าหนึ่งห้าเจ็ดเป็นศักดินาหน้าที่การงานอยู่ในเรือนดีไหมอ่ะเจ็ดอยู่พันธุห้าอยู่มรณะเอ๊ะแต่เดี๋ยวห้าจะย้ายเข้าสู่พระ อ่ารอได้ไหมอ่านะประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ อาทิตย์ย้ายตกอยู่ในเรือนลาภะได้รับผลเรื่องของการงานจะย้ายงานได้ไหมดาวพุธย้ายวันที่ยี่สิบแปดกันยาย้ายมาอยู่ในเรือนของวินาศเพราะนั้นก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงหรือการพูดกันเจรจาบ้างนะครับดาวอังคารก็อยู่ตรงนี้ด้วยก็เป็นเรื่องของความกล้าความขยันนะครับความกล้าความขยันดาวอังคารเป็นประนะเขาบอกว่าไม่กล้าไม่ขยันเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้กล้าและก็ขยัน บริวารหนีตีจากกลับมาเป็นศัตรูเราก็อย่าไปรับบริวารเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ ดาวอังคารก็จะทำหน้าที่ของเราทีนี้ดาวอังคารอยู่วินาศเราเองอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาได้สำหรับคนลัคนาราศีพิจิกทีนี้พอมาดูวันที่พฤหัสย้ายก็คือวันที่สองตุลา วันที่สองตุลาดาวพฤหัสย้ายเข้าจาก มรณะ ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญถือว่าห้าย้ายมาดี ห้าย้ายมาดีแล้วห้าย้ายมาดี มีนวางของเขาอยู่ในเรือนแรกคือเรือน สุภะด้วยนะครับเพราะเขาย้ายมาเขาสู่องศาเขาก็จะอยู่ในนวางแรกของเขานะครับก็อยู่ในเรือนเขาเองนะครับก็กรกฎเพราะนั้นถือว่าห้ามาแล้วดูซิเขาโยกหาหนึ่งไหมอ่าหนึ่งอยู่ในลาภะแล้วดูซิเจ็ดอยู่ไหน อืมทีนี้เจ็ดมันโยกไม่ถึงอ่านะเจ็ดมันโยกไม่ถึงใช่ป่ะมันโยกแล้วมันเกิน ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันได้แต่หนึ่งกับห้าอ่า หนึ่งกับห้าไม่ได้ไปเอาเจ็ดในดวงเกิด ไปดูซิเจ็ดดวงเกิดคุณอยู่ตรงไหนถ้าเจ็ดดวงเกิดอยู่ในวิถีการโยก เล็งกลุ่มก็ถือว่ามีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งได้นะครับแต่ถ้าดูจากดาวจรเราจะเห็นแค่หนึ่งกับห้าแต่เราเห็นเจ็ดเจ็ดมันย้ายเข้าพันธุมันการขวนขวาย ใช่ไหมมันเหนื่อย มันเหนื่อยนะเพราะฉะนั้น ฉันไม่ย้ายงานก็ได้ <laughs> ใช่ป่ะเพราะว่าตำแหน่งมันยังไม่มันยังไม่แบบตำแหน่งดาวมันยังไม่โอเคกันอ่ะอืมแต่เราก็ให้ไปดูที่ดาวพื้นดวงว่ามีเจ็ดอยู่ตรงไหนนะครับมันอาจจะช่วยได้นะครับนี่คือวิธีการดู ก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสเองอยู่ในเรือนอะไรครับอยู่ในเรือนของมรณะถูกไหมโรคภัยไข้เจ็บ ผู้ใหญ่ป่วย อะไรอะกรดไหลย้อน สมอง ใช่ไหมครับหัวใจพวกนี้ต้องระวังเพราะตกในมรณะแล้วพฤหัสนวางเขาอยู่ตรงนี้ด้วย นะเขาคือนวางที่เก้านวางที่เก้าก่อนที่เขาจะย้ายมามนอ่าย้ายมามนแล้วเขามาเป็นนวางที่หนึ่งถือว่าดี นะครับเป็นพฤหัสมหาอุดถือว่าย้ายมาช่วยคนลัคนาราศีกรกฎราศีพิจิกและราศีมังกรสองเดือนนะครับถือว่าดีถือว่าดีการย้ายครั้งนี้นะครับห้าย้ายมาจากมรณะมรณะนะครับถือว่าช่วงนี้ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บนะก่อนวันที่สองตุลาเพราะอะไรครับเดี๋ยวมันจะถีบตัว <laughs> เหมือนที่ผมบอกว่าวันนั้นดาวอะไรจะถีบนะเออดาวเสาร์ย้ายใช่ไหม เรื่องเรื่องกระดูกเรื่องอะไรใช่ป่ะแล้วรถผมก็ชนอ่าใช่ป่ะจำได้ใช่ไหมครับนั่นแหละ ดาวมันถีบตัวเพราะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกต้องระวังนะครับดาวมันถีบตัวได้นะครับช่วงที่มันจะย้ายวันที่ สิ้นเดือน อ่าต้องระวังแถวๆนั้นนะครับพฤหัส มรณะต้องระวังแถวๆนั้นไหมนะเดี๋ยวจัดให้ ช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองดาววันที่สองอ่ะดาวมันย้ายนะ แล้วดูจันทร์อยู่ไหนอ๋อจันทร์อยู่ จันทร์อยู่สหชะโอเคไม่เท่าไหร่ เนาะก่อนที่มันจะย้ายสามสิบมันก็อยู่กระดุมพระอยู่ลัคนาอยู่กระดุมพระกระดุมพระก็วิ่งเข้าไปชนตรงนี้ได้นะเพราะฉะนั้นวันอังคารที่สามสิบอ่ะก็ต้องระวังนะจันทร์เนี่ยจันทร์มันมาโยกเข้ามาหา มันคือเล็งไปหาพฤหัสตรงเนี้ยก่อนที่มันจะย้ายเนี่ยตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับตั้งแต่วันอาทิตย์กลางคืนนะครับก็จันทร์อังคารเพราะฉะนั้นช่วงช่วงที่จันทร์มันไปโยก นะอยู่กระดุมพระจันทร์อยู่กระดุมพระก็จริงแต่มันเล็งเข้าไปหามรณะ โอเคป่ะเพราะฉะนั้นช่วงสิ้นเดือนระวังนิดนึงละกันทุกๆลัคนานะครับทุกๆลัคนาเพราะว่า มันเกิดขึ้นจริงอ่ะอืม นะเพราะฉะนั้นทุกๆลัคนานะครับเพราะว่าเวลาดาวมันย้ายมันจะถีบไอ้พวกดาวใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นพฤหัสมรณะ ช่วงสามสิบ เดือนนี้ไม่เดือนนี้กันยาใช่ป่ะ อ่าสามสิบหนึ่งสองนะครับสามสิบหนึ่งสองให้ระวังหน่อยเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วมันเล็งก็ไปหาดาวในมรณะได้นะประมาณนี้นะครับอ๋อ ดาวพฤหัสโอเคถือว่าย้ายมาก็ดีขึ้นแล้วก็ดาวเสาร์ล่ะ ดาวเสาร์เองอยู่ในเรือนของพันธุใช่ไหมครับนวางเขาก็ไปอยู่ในเรือน อะไรเอ่ยมรณะเหมือนกัน นะเสาเป็นพันธุเสาที่ย้ายลงมาจริงๆอ่ะเราบอกว่าเสาเป็นพันธุคือเหน็ดเหนื่อยกับคนที่บ้านเหน็ดเหนื่อยกับแม่หรือเราต้องการวางรากฐานชีวิตใช่ไหมครับบางทีก็โกรธหงุดหงิดง่ายเสาอยู่พันธุแต่นวางเขาคือนวางที่เก้าเขาอยู่ที่มรณะเพราะนั้นมันเป็นพันธุมรณะสิ่งที่เราต้องการอาจจะไม่ได้ นะครับ แต่ถ้าหลังจากวันที่สองดาวเสาร์จะเปลี่ยนนวางเป็นนวางที่แปดนะครับเขาจะลดนวางลงมาเป็นนวางที่แปดเพราะฉะนั้นนวางที่แปดอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ปัตตนิครับเพราะฉะนั้นถือว่าเจ็ด เปลี่ยนนวางเป็นนวางที่ดีเห็นไหม ง่ายไหมครับ ดูช่องนี้แล้วคุณจะเข้าใจว่าเราลึกไปถึงนวางนะครับเจ็ดอยู่ตรงนี้เป็นพันธุพันธุมันเป็นกลางๆไง คือการขวนขวายขวนขวายหาอะไรขวนขวายหามรณะ แต่พอหลังจากวันที่สองแล้ว องศามันมาอยู่ในนวางที่แปด นะครับมันมาอยู่ในนวางที่แปดนะครับมันก็เลยไปอยู่ในนวางของปัตตนิมันเป็นพันธุปัตตนิเลยถือว่าดี นะครับอ่าหลังๆเขียวหมดละ ราหู ราหูจริงๆกันอยู่ในนวางที่แปดเป็นพันธุไอ้นวางเขาไปไอ้ดาวจรก็เป็นพันธุอยู่แล้ว ใช่ไหม การขวนขวายหาเรื่องวุ่นวายที่บ้านอ่าการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะครับแต่นวางของเขาทั้งนวางทั้งเดือนเลยเขาอยู่ในวางที่เจ็ดนี่อยู่ตรงนี้ เพราะนั้นพันธุอลิครับเนาะพันธุอลิตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่า อะไรที่เราหาเนี่ยอะไรที่เราอยากได้ มันมีอุปสรรค อืมหรือปัญหาที่บ้านอ่ะต้องให้เราแก้อ่าประมาณนี้หรือการเดินทางที่เราอยากได้เนี่ยมันมีอุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นมันแค่อุปสรรค ก็ไม่ได้ยากเย็นเนาะเราแก้ๆกันไปนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าแปดเสีย นะเพราะมันเป็นพันธุนวางเป็นอริ มนุษย์ยูอยู่ในเรื่องของปัตตนินะครับเขาอยู่ในปัตตนิ นวางเขาก็อยู่ในปัตตนินี่ครับ อยู่ตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ยูไม่เสียหายครับเขาเป็นปัตตนิปัตตนิอาจจะเป็นแปลว่ายิ่งใหญ่ ต่างชาติ อะไรที่ไม่รู้จักมาก่อน หรือว่าคบกับผีก็ได้ <laughs> นะมฤตยูแปลว่าผีได้เนาะเรื่องเกี่ยวกับความตายทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความตายทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรพวกที่แบบว่า ความเป็นความตายชีวิตอะไรประมาณเนี้ยนะครับมฤตยูเนี่ยเจ็ดปีเนาะใครจะเปลี่ยนงานก็ลองหาสายงานพวกนี้ดูเนาะเป็นสัปเหร่อเนี่ย <laughs> นะครับ ก็สายงานที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับชีวิตนะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นมฤตยูอยู่ตรงนี้ปัตตนิ อาจจะบอกว่า อืมยิ่งใหญ่หรือไม่มีเลย หรือในทางที่กลับกันแย่ๆเขาบอกว่าคู่ครองป่วย อ่าไอ้พวกโสดก็สบายใจจบนะครับเพราะฉะนั้นคู่ครองป่วยเนาะ มฤตยูมันอยู่ในปัตตนิไงคู่ครองเลยป่วยแต่มันมีเกตอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นศูนย์กับเก้ามันอยู่รวมกันมันอาจจะหักล้างกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นถือว่าดาวใหญ่เนี่ยไม่เสียหายมีมนุษย์ มีมนุษย์อ่ะด้านหลังเนี่ยไม่เสียละศูนย์ห้าเจ็ดไม่เสียแต่ด้านแรกเนี่ยเสียเสียยับเลยห้าแปดเจ็ดแดงหมดแล้วพอมาช่วงหลังปุ๊บเนี่ยเป็นห้าเจ็ดศูนย์ดีแล้วแปดเสียอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ ดาวใหญ่ก็ระวังราหูเนาะแล้วปัญหาที่บ้านปัญหาเรื่องการเดินทางอะไรประมาณนี้นะครับบางทีก็หงุดหงิดไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการบางทีอยากจะมูก็ไม่ได้มูประมาณนี้นะครับดาวเล็กก็อย่างที่บอกคืออ่าอาทิตย์ดี พุธก็ย้ายมาเสียนะครับแล้วก็พฤหัสย้ายมาดีแล้วช่วงสุดท้ายก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ในเรือนอะไรครับเรือนลาภะลาภผลครับแต่เป็นนิจนะครับเพราะฉะนั้น ต้องระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของการเงินสุขเป็นนิจเนี่ยมันอาจจะบอกว่า อาจได้มาเนี่ยแต่ไม่ได้มาเยอะอืมเนาะถ้าเป็นสุขธรรมดามันอาจจะเป็นสุขธรรมดาที่ได้เงินได้ค่าตอบแทนแล้วได้เข้ามาเยอะ ใช่ป่ะแต่ปรากฏว่าโดนอายัดบัญชี อืม <laughs> เนาะโดนอายัดบัญชีม้าอืมนะ มันก็เลยกลายเป็นสุขนิดนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ช่วงนี้สุขมันเป็นสุขธรรมดาแล้วอ่าแต่ถ้าช่วงสุขหน้าสุขมันเป็นสุขนิดเนาะก็เลยได้มาแต่ติดบัญชีม้าอืม เนาะก็ทำใจดีๆไว้อ๋อแค่บัญชีม้าเท่านั้นเองนะครับได้การเงินได้ความรักเข้ามาอาจจะเป็นนิดก็ให้ระวังเอาไว้นะครับความรักอาจจะเป็นความรักที่ไม่ได้ดีความรักที่แบบเหลือๆมาความรักที่แบบว่า เออ ไม่ได้ส่งเสริมเราอะเพราะสุขนิดมันคือลูกผัวกวนตัวลูกเมียกวนใจเพราะนั้นถ้ามันถ้ามาแต่งมาได้กันตอนเนี้ย สุขที่ได้ตอนเนี้ยมันก็คือ ไม่ใช่สุขที่สนับสนุนเรานะครับเพราะนั้นก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ซ้ำกัน อืมนะครับหกย้ายเข้ามาถือว่าเป็นลาภะถือว่าดีนะแต่ความเป็นนิจของเขาให้ระวังเอาไว้นะครับเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะประมาณนี้ถือว่าดาวโดยรวมแล้วเนี่ย ผมว่าดีนะดูเขียว เขียวทั้งหมดอ่ะเขียวยกเลยนะยกเว้นไอ้ดาวใหญ่ช่วงแรกเท่านั้นเองนะครับช่วงแรกเท่านั้นส่วนที่เหลือคืออ่ะอาทิตย์ดีพุธดีใช่ไหมครับเกตล่ะเกตก็ดีเกตก็อยู่ปัตตานีใช่ไหมครับแล้วก็ศุกร์ศุกร์ก็ย้ายมาอ่ะเขาจากเขากรรมะเขาเป็นลาภะเขาก็ถือว่าศุกร์เขาก็ดีนะครับมีอังคารที่เขาเสียอีกหนึ่งดวงเพราะอังคารเขาไปตกวินาศอยู่ ทั้งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นดาวเขาเสียเนี่ยเขาเป็นดาวพวกห้าแปดเจ็ด เออที่เหลือเขาดีหมดนะอืมดาวพุธดาวพุธก็เสียเสียหน่อยนึงอ่านะครับเพราะฉะนั้นก็ ระวังตรงนี้ละกันนะครับส่วนเรื่องเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงงานได้ไหมคุณก็เห็นแล้วเนาะว่าหนึ่งห้าในช่วงหลังเนี่ย มันเป็นสี เขียวหนึ่งห้าเจ็ดมันทำงานดีเพราะนั้นถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้ในช่วงข้างหลังเนี่ยหลังวันที่สองตุลานะครับหลังวันที่สองตุลาเนี่ยเราก็รอก่อน อืมรอก่อนดูซิว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับเราก็เปลี่ยนช่วงเนี้ยสองตุลาจนถึงประมาณสักสิบ แปดตุลา นะครับเพราะว่าหลังจากสิบแปดตุลาแล้วดาวที่จะย้ายเข้าวินาศละ นะครับก็ไม่ดีละนะครับเพราะนั้นหนึ่งห้าเจ็ดก็จะอยู่แค่ช่วงเนี่ยสองตุลาจนถึงประมาณสิบแปดตุลาประมาณนี้นะครับเนี่ยเดือนนี้ง่ายไม่มีอะไรเนาะดูแค่ ดาวจริงๆก็ดูแค่ดาวหนึ่งเท่านั้นแหละดาวหนึ่งว่าดาวหนึ่งเสียไหมนะครับนอกนั้นก็คือดาวมันก็เดินตามปกติ ที่เหลือก็คือพวกดาวใหญ่ที่แบบว่าคอยช่วยช่วยเหลือส่งเสริมนะครับอ่ะดูไพ่กันง่ายเนาะเดือนนี้ไม่ยากเหมือนเดือนที่แล้วเลยนะ The Wheel นะเจ้าหญิงซูซูกิ The Wheel การงานเป็นไปตาม The Wheel กฎแห่งกรรมกฎแห่งการกระทำนะครับมันก็ได้ลาภมาก็ได้จากการที่เรากรรมะมาเดือนที่แล้วเกษตรบดีนั่นเองนะครับ The Wheel นะครับก็เป็นไปตามกฎแห่งการกระทำนะครับการเงินเขาบอกว่าแปด of Cups ก็คือเอ่อ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนาะหกตกอยู่ในเรือนของกัมมะลาภะเพราะนั้นก็มีทางไหนที่ทำให้เราได้เงินเราก็ต้องขวนขวายหาวิธีหาเงินนะครับแปดถ้วยนะครับและเรื่องของความรักความรักเขาบอกว่าเป็น King of Wands ราชาแห่งคทาก็ถือว่าเราสามารถที่จะจัดการปัญหาในเรื่องความรักที่เข้ามาได้ดีนะครับผมแล้วก็เรื่องของสุขภาพสุขภาพเขาบอกว่าเป็น Nine of Cups ก็คือเก้าถ้วยพึงพอใจเนาะพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีละโอเคสุขภาพของเราในยามนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไหมเนาะเขาก็บอกว่าเป็นเก้าถ้วยจะมีปัญหาอะไรไหมเราสุขภาพเพราะว่าสุขภาพที่มรณะใช่ไหมมรณะไม่มีดาวแล้วนี่อ่าเนาะมรณะไม่มีดาว ก็ถือว่าสุขภาพน่าจะโอเคนะครับสิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่ปรารถนาเขาบอก the will devil devil เนาะ devil ก็ต้องใช้แรงบันดาลใจเนาะใช้ความอยากอืมใช้ความอยากใช้แรงบันดาลใจช่วยหน่อยบางทีเราอยากจะได้แต่เราแบบ ไม่มีแรงอ่ะไม่มีแรงผลักดันอ่ะเออใช่ป่ะเพราะนั้นเราก็ต้องสร้างแรงผลักดันให้ตัวเองในในทางที่ดีนะครับแล้วเราก็จะสามารถที่จะนำพาเจ้าหญิงซูซูกิ ไปให้พ้นเดือนนี้ได้ สวัสดีครับ